แตนค่ะ เนี่ยมันมาทำรังตรงนี้ค่ะ และนี่ค่ะตัวเล็กๆแบบเยอะ โอ้โหแม่ถึงกับใส่บูท ทำกับข้าวเลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า สวัสดีตอนเช้าค่ะเป็นแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะ เนี่ยโซดาก็มายืนสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับวัวนะคะ อย่าไปใกล้นะวัวตัวนี้มันไม่ยอมนะโซดาโซดาก็ ดูดูลาดเราก่อนนะคะ ดูลาดเราก่อนว่าวัวจะเอายังไงนะคะ แต่ดูนางกังวลนะคะ แล้วก็นู่นค่ะ วัวทีมอื่นก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่จะพามาดูอะไรค่ะ โอ้โห ตอนนี้เราให้อ่าบริษัทอะไรนะ ส่งไปให้บริษัทที่สร้างบ้านให้เราเผื่อเขาอ่าเขามีสเปรย์ค่ะ มีสเปรย์อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าสเปรย์ฉีดแมลงฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมีตัวนี่ค่ะ มันอยู่กลางทุ่งนาเนาะ มันอยู่กลางทุ่งนามันก็เป็นปกติแล้วค่ะ โซดา อย่าไปนั่น เดี๋ยววัวนั่น เนี่ยค่ะเขาก็วัวเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่ะเขาก็เห็นหญ้าเยอะนะคะ ก็เอาวัวมาผูกตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ นี่ค่ะป้าเพรชชี่จะให้ดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมมันมีตรงหลืบนี้พอดีพอดีเลยค่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ค่ะ แตนค่ะ เนี่ยมันมาทำรังตรงนี้ค่ะ และนี่ค่ะตัวเล็กๆแบบเยอะเลยอ่ะ นี่ดูเต็มเลยอ่ะ ต่อยเจ็บด้วยนะคะ เราก็เลยจะให้โอ้โหดูรังแตนค่ะ น้ำหวานค่ะ มันอยู่กลางทุ่งนาเนาะก่อนที่มันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ ต้องให้ใครโอ้โหไข่มันนี่อร่อยนะคะเนี่ย เขาบอกจะรวยนะคะเนี่ย จะรวยนะคะเนี่ย มีมีอะไรมาตรงนี้ไม่ละค่ะมันเป็นธรรมชาติค่ะเพราะเราอยู่กลางทุ่งนาแล้วพวกนี้นะคะมันหนีฝนหนีลมหนีอะไรมาตรงไหนมันสร้างได้ก็สร้างเนาะธรรมชาตินะคะ แต่ดูดูนะคะดูตัวค่ะไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ากัดนี่โอ้โห ป้าพิซี่แพ้ด้วยค่ะ โอ้โหดู นี่ ดูค่ะ รังใหญ่มาก ไม่เล็กนะคะถือว่าไม่เล็ก โซดาก็ ยุ่งอยู่กับน้องบัวค่ะ เดี๋ยวป้าไปที่ต้องพาไปละเพราะว่าให้วัวเขากินแบบมีสมาธินะคะ ให้เขาช่วยกินหญ้าค่ะ ไป ตุย ไปดูซิยายทำอะไร เห็นสับป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นะคะ แม่ป้าเพรชชี่นะคะไม่รู้จะทำอะไรกินเช้านะคะ แม่เขาเป็นคนที่กินข้าวเช้าเขาตื่นเช้าค่ะ ตีห้าครึ่งอะไรตีห้าอะไรเขาตื่นแล้วค่ะ ลุงคิดก็อยู่ในห้องนั่นนะคะ คิดเอาเกลือ you take salt come to the water and you clean
Still have a little bit.
เออ
Still have a little bit.
เหรอ you put inside or not? Oh, still have ใช่ไหม แล้ว you open this for clean for clean stone go away ดูใช่ไหม
Yes.
โอ้โห นี่ต้อง อันนี้ butterfly น้ำก็ อุ้ยต้องให้บริษัทอันเนี้ย have to call เขามีนั่นค่ะป้าเพรชชี่ต้อง call ให้เขามาเช็คแล้วเนี่ยค่ะ เขาบอกทุกหกเดือน every six month they have to come to check for us ต้องโทรไม่โทรไม่มาค่ะ อีตอนขายก็บริการดีค่ะ พอหลังการขายนี่ต้องต้องจี้ค่ะ <laughs> ไม่จี้นางไม่มาค่ะงานนางเยอะ นี่ค่ะ เห็นแม่ โอ้โห แม่ถึงกับใส่บูททำกับข้าวเลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า <laughs> เฮ้นี่อะไรแม่ ปลาอะไรคะ ปลาขาว
ปลาขาว
อ๋อ แม่จะทำอะไรเนี่ย
ลาบ
อ๋อ แม่จะทำลาบกินเช้า แล้วหัวมันน่ะ
หัวมันก็ต้ม
อ๋อ ในหม้อนะ
ก่อน
อ๋อโห แล้ว แล้วแบบ แม่เปิดวิทยุนี่นะคะ ยังกระหอกระจายข่าวผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวปลาขาวแม่ก็จะต้มนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ หัวเห็นไหม หัวของปลาขาว ก็นี่ค่ะเขากินแบบนี้แม่ป้าเพรชชี่ชอบอาหารแบบนี้ค่ะ อาหารฝรั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยแกไม่ชอบค่ะ นี่ค่ะแกก็สับ สับปลาจะลาบส่วนนี้ค่ะ ยอดมะขามก็ตรงนี้เลยค่ะ ไม่ไม่ได้เดินไกลจากจากครัวเลยค่ะ มะพร้าวก็ออกลูกดีดีค่ะ อยากกินอ่ะหมี่กะทิเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะ ที่เรา ไปซื้อที่ตลาดมาค่ะ ยังไม่ได้เอาเอาลงค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลงกันอยู่เอาลงดินค่ะ ไม่รู้จะเอาลงยังไงนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ทั้งมะเขือใบสะระแหน่แล้วก็กะเพราแดงค่ะ ส่วนอันนี้ต้นไม้ดอกไม้ค่ะ ดาวเรืองค่ะ พี่แดงเอามาให้ค่ะรู้ว่าป้าเพรชชี่ชอบดอกไม้ค่ะ ก็นี้ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ อุ้ยนี่มีมะม่วงนี้ด้วย แม่อย่าให้ใครมาเด็ดนะ ให้นางโตเนี่ย มะม่วงเนี่ย เออ แล้วต้นแบบว่าสามารถเด็ดกินได้ เนี่ย มีมะม่วงตรงนี้ด้วย เออ เพิ่งจะสังเกตเห็น เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย โอ้ยต้นนี้เริ่มออกดอกแล้วอะจากตอนแรกอะนางยังไม่มีนะ นี่น่าจะเป็นปีแรกที่นางออกดอกค่ะ ออกดอกออกผลค่ะ ปีที่แล้วไม่มี เออ เออ พอคนมาอยู่เนาะ ต้นอ่ะ อะไรก็เริ่มออกดอกออกผลดีค่ะดู แต่ต้นใหญ่เนี่ย ช่วงที่ลมมาค่ะ ดอกร่วงหมดละ ปีนี้ไม่น่าจะได้กินลูกค่ะ และลูกมันก็ร่วงตลอด เพราะว่าลม ลม ลมหนักค่ะ แต่พอจะได้กินกับไม่ได้กินอีต้นเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ออกผลละ ถึงมีกิ่งเล็กๆค่ะ เห็นไหม เอาไว้แขวนนู่นแขวนนี่ แต่นางก็ นางก็ออกดอกออกผลให้เราค่ะ อันนี้ค่ะ บรรยากาศเช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นแฟนทางบ้านหลายท่านห่วง เอ่อ เราน้องเป็ดไม่ต้องห่วงนะคะ เห็นไหม เขาสูงค่ะ เดิน แล้วดินข้างในเราก็เอาเข้าไปถมให้เขาค่ะ เนี่ย สูง อันนี้กล้วยป้าไปเซี่ยมาจากเชียงใหม่นะคะ เนี่ยเพียนนาง ตอนแรกคุณคิดจะเอากล้วยที่ ตลาดไปปลูกตรงขอบสระป้าบอกว่าให้รอกล้วยต้นที่เอามาจากเชียงใหม่นี่ค่ะ เพราะว่าลูกเขาใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ ได้จากเสาเอกเสาโทที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ เช้าๆนะคะ ก็ค่อยๆตกแต่งไปค่ะ ค่อยๆทำไปเนาะ <laughs> วิทยุแม่ดังมาก <laughs> ดังจริงๆ เดี๋ยวพามาดู ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ ไหนๆมานั่นแล้วเนาะ คะน้านี่ค่ะ พอได้อาศัยอยู่นะคะ จะผัดอะไรเล็กๆน้อยๆให้ลุงคิดค่ะ ลุงคิดชอบกินผัดมาม่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะคะ และอยู่ในกระถางมันย้ายง่ายค่ะ นี่ต้นมะเขือค่ะ แต่แรกก็ออกลูกเยอะๆค่ะ ตรงนู้นแต่ถมดินไปแล้วค่ะ ตรงนั้นใหม่ นี่ค่ะคะน้า สวนยอดนี่งามมากค่ะ เสาวรสงามจริงๆ งามมากๆเลย ต้องหาเมนูทำแล้วกันเนี่ย คิดแกบอกแกไม่กินค่ะ แกบอกถ้าทำก็ต้องให้กินกับแม่ เพราะว่า แกไม่เคยกิน อันนี้มีคะน้าด้วยค่ะ บรรยากาศก็ลมไม่หนักค่ะ ลมมาแบบ สบายๆค่ะเช้าๆ อ่าป้าเพรชชี่จะพามาดูฝรั่งขี้นกค่ะ เสียดายมากค่ะ หาซื้อยากมากเห็นไหมเราไปที่ตลาดนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีค่ะ เขาบอกว่ามันหายากเพราะตอนแรกก็แบบไม่ค่อยปลูกกัน ตอนนี้ก็แบบว่า อันนี้ไม่รู้ฝรั่ง อันนี้ฝรั่งอ่ะกิมจูปกติค่ะ เนี่ยขี้นกของป้าเพรชชี่นะคะ ภาวนาให้นางไม่ตายค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ มีแฟนทางบ้านบอกว่าให้ตัดใบแห้งๆออก เนี่ยจะเพียนนาง พี่แดงเขาก็เอาลงดินค่ะ เอาอะไรมาคุมให้นางค่ะ คือจะออกผลแล้วอ่ะ จะออกดอกออกผลแล้วนะคะ แต่เราก็ ถมที่อะเนาะ ไม่หายากมาก ตลาดนัดยังไม่มีเลยอะค่ะ หายากมาก เสียดาย จะออกลูกแล้วด้วย แต่ก็ต้องย้ายนาง เห็นแล้วก็เสียดาย แต่ก็คิดว่านางไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะ นางน่าจะรอด อันนั้นก็ต้นเอ่อ เอ่อ ชม ชมพู่ค่ะ เนี่ย ชมพู่ ชมพู่นี้ถ้าใบแบบนี้โอเคนางรอด เดี๋ยวต้องเอาฟางมาคลุมค่ะ ฟางมาคลุมให้นาง